หกสิบเอง
ลูกรักพ่อคุยกับอลิซ่ามาป้ารู้ว่าต้องทำ
ซื้อไหม
ซื้อก็ได้
ยังไง
มาพันหก
พันหก โอ้โห
รักนะจ๊ะ
เหลือน้อยมากคุณ
พันหกเอาไป
บายนะ
เอาไปอีกหนึ่งหลังใช่ไหม เอาบนเอาไปวางเอง ป้าต่อนะ สอง
ขอข้อมูลทั้งหมด เกี่ยวกับนี่
สอง
พระเจ้านี่
หนึ่งสองโรงงานรองเท้าของใครสีน้ำตาลบินดู
ดึงเชื้อเข้าไปใน สามสี่ชั่วโมงได้ แปลว่าแคปซูลไวรัสสมบูรณ์ไม่เสียหาย
บิน
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
ระดับหลัง
คงไม่ง่ายอย่างนั้น
เดี๋ยวเปี้ยเลย
โปรแกรมเจาะจงดี
ย่าเบี้ย
เอ็น เอ เป้าหมายนั่นคือทุกคนจะโดนหมดใน สี่สิบสอง ชั่วโมงเปลือกแคปซูลจะสลายเธอจะติดเชื้อ
บินดูดิของแกสีน้ำตาลกี่บาท
และไวรัสจะแพร่ทางอากาศ
อะไรน้ำตาลไหน
นั่นคือเชื้อจะกระจายไปทั่วทั้งโลกในอาทิตย์เดียว
นั้น เบอร์สิบหก
นึกได้ไงสร้างของแบบนี้ขึ้นมา
บอกว่าอย่ากัด
ก็นึกว่าพวกเขาคิดเหมือนผม
กี่บาทบิน
เขาบอกว่าจะกอบกู้โลกด้วยวิธีวิทยาศาสตร์ผมเชื่อ
โอ้ น้อยอ่ะ
อย่า
สอง
ในความ
กัดนะ
ร้อยสี่สิบบาท
คิดเขาก็เลยคิดค้นเจ้าเกล็ดหิมะขึ้นมาเพื่อใช้เป็นพาหะแก่วัคซีนเป็นยาตัวทำให้ชาวโลกแตกเขาไปดัดแปลงเป็นเชื้อมนุษย์ยูที่ระบุเป้าหมายได้เพื่อกำจัดมนุษย์ที่อ่อนแอไม่มีข้ออ้างกับโลกอนาคตในมุมมองของอีทีออน
สองร้อยสี่สิบ เอา ทอนสิบบาท ทอนแบงค์เขียวหนึ่งใบ เอา ป้าลงของ บิน
เป็นนักวิทยาศาสตร์แต่กลับมั่วชะมัด
ไอ้สิงโต
แล้ว
สิง
บินเดินต่อ
กำลังจะได้รางวัลโนเบลสองครั้งแต่ใครจะ
อย่าตีมัน
แม่
สน
เอาละคุณบอกว่า
เลย
บินต่อ
ไวรัสนี้ตั้งโปรแกรมได้
บินเดิน
งั้นก็ตั้งโปรแกรมมันมา
ทำไม่ได้ถ้ามันอยู่ในร่างพาหะ
หนึ่ง
หนึ่ง
งั้นขอวิธีเอามันออกจากตัวฉัน
เอามาเลย
ก็มีอยู่สองวิธี
น้อย
วิธีแรกง่าย
หยุดสองครั้ง
หยุดสองครั้ง
ไม่ใช่นะ
ฆ่าเธอซะ
ว่าไงนะ
อ้อแล้วต้องเผาศพ
จริงด้วย
เหมือนมาก
จริงด้วย
ไม่เผาแบบจัดหนัก
แบบจัดหนักเลย
เป็นจุด
เป็นผุยผง
ไม่ให้เหลือเขา
สามเอาป๊าป๊า
งั้นถ้าไม่ work วิธีนี้ต้องทำไงคุณอัจฉริยะใช่เราไม่เอาวิธีนี้ขอวิธีที่สอง
เดินก่อน
ไว้เดี๋ยวนี้
เครื่องที่สกัดไวรัสออกมาได้โดยที่คนไม่ตาย
แค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไร
อะไรห้า
เป็นวิธี
ห้าร้อย
ร้อย
ที่หนึ่ง
บาท
ก็เครื่องนี้มันไม่มีทางเข้าถึง
ซื้อมาเลย
เอามา
ได้
ได้ไม่ได้เราเป็นคนบอกมันอยู่ไหน
ห้าร้อยให้ธนาคาร
อยู่ในแลบของอีทีออนที่ใช้พัฒนาเกล็ดหิมะศูนย์วิจัยเถื่อน
บินเก็บตังค์ให้ดี
เอาไปพันหนึ่ง
ลี้ลับที่มีกองกำลังคุ้มกันตั้งอยู่ในพื้นที่กันดารที่สุดของโลก
ทอนห้าร้อยอาบุญ
บุกไปก็ตายเรียบทั้งสามคนนั่นแหละ
สรุปแล้วที่เขาบอกก็คือ
เบียร์
สอง
วิธีไหนๆเธอก็ตาย
หนึ่งสองโรงแรมหรูของไทยสิบเจ็ดบิน
สอง บินของบิน
ฟังแล้วอยากเมา
สิบ
งั้นมีร้านเด็ดอยู่
นี่ลองสิหัวบ้า
กี่บาท
โอ้สามร้อยบาทเอง
เอาไป
เยอะเลย
เอาปนอีกรอบหนึ่งเราอีกรอบหนึ่งรอบที่สอง บินพึ่งข้ามรอบที่หนึ่ง
สอง โอ้เรายังแซงบินไม่ได้เลยเยอะดองหรอบ้า
สิบสาม
ว้าวแต่ละคัน
เอามาสองร้อย
ค่าตัวสูงไปไหมเนี่ย
เออเริ่มเบื่อแล้วเนี่ย
ต่ำก็ได้ซ้ำถ้าเป็นอะไรไป
โอเค
คันนี้จุ๋มจิ๋มน่ารักเหมาะกับไซต์งาน
เอา ป้าต่อ
แล้วก็บิน
หนึ่งเปล่าเปล่า
จากภารกิจที่อิตาลี
อยู่ไหนวะ
ไม่แล้วก็หนู
ยังไม่มีใช้คนขับสิบล้อรากควาย
โรงพิมพ์ของป้าสิบแปด
ไม่งั้นจะโทรตาม
สิบแปดซื้อสองพัน ซื้อสองพัน
สองพันได้เท่าไหร่อ่ะ
ทอนสาม
เอามา เอามา
ซื้อสองพันไปนึงได้สองร้อย
ทอนสาม
ดื่มไหม
เอาบินแกเท่ากับหยุดรอบที่สองเพราะฉะนั้นต้องไปที่พี่บุญเลย
ไม่
นี่คือรอบที่สองเพิ่งหยุดเพิ่งครบรอบที่สองก็ต้องบินแล้วป้ารอบต่อไปก็แกเลย
อ้าว
นี่คือหยุดรอบที่สอง
สาม หนึ่งสองสามแดกบินแล้ว
ฉันจะติดต่อเพื่อนเก่าในมอสโก
ได้เงินเท่าไหร่
รู้จักกันมานานมาก เธอกับพวกกำลังเดินสายเยือนเจ้าถิ่นโดยเฉพาะพวกแก๊งมาเฟียรัสเซีย
ดูเงิน ได้เงินไปดูงานต่างๆประเทศ
ผู้ที่
หยิบ
สามร้อยบาทได้เงิน
จัดของให้เราได้
เอาวางวางข้างใต้
ดูจากประวัติได้ไอ้นี่กบาลเพื่อน
ได้เงินเขาบอกได้เงิน
สามร้อย
คนนี้ไม่ดีแล้วนี่ฉันมีของหา
สามร้อยบาทเอง
ปัด
ของให้ได้นายมีแผนอะไรบ้างไหม เราต่างรู้ดี
แบงค์ร้อยไม่เหลือแล้ว
เอาป๊าป๊าแล้วก็บินทีนี้
ที่ออกต่างประเทศเหล่านี้ยากถ้าไม่กลางประเด็นหน่วยข่าวกรองหลักๆทุกหน่วย
เย่พอดีเลย
สี่
กำลังออกไล่ล่าพวกเรา
เอามา
หนึ่งสองสามสี่ยี่สิบซื้อ
โอ้
ไม่ เมื่อกี้ป้าอยู่ไหนอะเมื่อกี้ป้าอยู่จากไหน
ยี่สิบซื้อ
นี่เหรอ
ประกาศจับ
ป้านับไปแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
อย่าไปเชื่อเอ็ม
พันสอง
ไอซิก มากแฮป
สอง
ยิ้มสิ
เฮ้ยเรื่องของเพื่อนอีกแล้ว
อ้าว หนึ่งสอง
อ่ะวางวางให้ป้าหน่อยยี่สิบ
รับได้เงิน
ท่าทางหลังบ้านคงใช้ไม่ได้แล้วเราต้องทำตัวให้
รับหน่อย
รับดอกเบี้ยจากธนาคาร
กลมกลืนที่สุดซ่อนตัวแบบไม่ซ่อนนั่งเครื่องบินแบบคน
เอาบุญ
เป็นเงินสองร้อยห้าสิบ
ทั่วไป แบบนั้นจะโดน
ป๊า
บาท
จับตั้งแต่ต้น
ป๊าไปได้สองร้อยห้าสิบ
สองห้าศูนย์เอาไปสองร้อย
ไม่ต้องกลัวไอ้สมองน้อยฉันจัดให้ก๊อปสัญญาณมือถือมาปล่อยทั่วโลกตัวหลอกล่อได้
มาข้างใต้ เอาไปห้าสิบเอาบุญ
สี่สิบแปด ชั่วโมง ไปรับอุปกรณ์ใหม่ที่มอสโกใช้ชุดนี้พรางตัวในสนามบิน
หก
หกหก
นายคงมีแต่ชุดนี้ที่ใส่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใส่เสมอเหรอ
เท่าไหร่
ชุดของฉันเอง
เสียเงินห้าสิบบาท
ขอโทษด้วยถ้านายใส่แล้วจะรู้สึกหลวมกระเป๋า
ซื้อรถคันใหม่แค่ห้าสิบบาทเองเหรอแค่ซื้อรถ
เอ้ยห้าร้อยบาท
ว้าว ว่าไงคนเก่งว่ามา
เออได้แหละ แต่ว่าทำไมรถคัน